เจมส์จิรายุภาพน่ารักเจอกับน้องเกลเข้ายิมฟิตเนส หนึ่ง ชั่วโมง เล่นกับสาวน้อยปาไปครึ่งวัน แต่ละช็อตน่ารักมาก เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต่างก็ยิ้มไปตามๆกันด้วยเลย เมื่อพระเอกสุดหล่อเจมส์จิรายุไปเล่นยิมของคุณพ่อน็อตและแม่ชม ต้องบอกเลยค่ะว่ายิมนี้เป็นที่รวมของบรรดาซุปตาร์สายสุขภาพสายออกกำลังกายจริงๆและใครที่ไปออกกำลังกายที่นี่ก็จะได้เจอกับซุปตาสาวน้อยน้องเกลเป็นประจำ จากที่จะฟิตหุ่นขอเบนเข็มมาวิ่งเล่นกับดารารุ่นจิ๋ว และคราวนี้ก็ถึงคิวของพระเอกสุดหล่อเจมส์จิรายุที่ตั้งใจมาออกกำลังกายมาฟิตหุ่น แต่เมื่อเจอกับน้องเกลแล้วทุกอย่างนั้นต้องวางไว้ก่อน เพราะโดนสาวน้อยนั้นตกหัวใจไปเต็มๆ โดยเจ้าตัวนั้นได้ลงภาพและแคปชั่นว่าเล่นฟิตเนสหนึ่งชั่วโมง เล่นกับเกลครึ่งวัน ต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละภาพนั้นทำเอาใจละลายไปหมด น่ารักมาก และแฟนคลับของเจมส์จิรายุนั้น ต่างก็เชียร์ให้พระเอกนั้นรีบมีลูกสาวเป็นของตัวเองเร็วๆ จากโมเมนต์ที่ได้เห็นเจมส์จิอุ้มน้องเกล ดูละมุน feeling คุณพ่อกับลูกสาวที่สุด น้องเกลมีเพื่อนใหม่มาเล่นด้วยอีกแล้ว เพื่อนน้องเกลแต่ละคนหน้าตาดีทั้งนั้นเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ